สวัสดีครับ วันนี้เหล่าซือขอเล่าเราก็อยู่กับนี่เลยครับกระบี่ไร้เทียมทานภาคพิสดารนะครับ หรือว่ายอดยุทธจักรมังกรฟ้านะครับ ผลงานของอึ้งเองครับ ฉบับนี้แปลโดยคุณน นพรัตน์นะครับ ใครที่เคยฟังไหมฟ้าปาฏิหาริย์ไปแล้วก็จะรู้ว่ายอดยุทธจักรมังกรฟ้าแล้วก็ไหมฟ้าปาฏิหาริย์นั้นจะอยู่ในเรื่องกระบี่ไร้เทียมทานภาคพิสดารเล่มนี้นะครับ เรามาว่ากันเลยครับ หลังจากที่เหตุการณ์ต่อสู้ระหว่างฮุนปุยเอียงกับต๊กโกวบ้อเต็กนั้นสิ้นสุดลง ต๊กโกวบ้อเต็กก็เสียชีวิตไป ส่วนฮุนปุยเอียงนั้นได้รับบาดเจ็บหายสาบสูญไป โปเฮียงกุลเองก็ได้มาเป็นศิษย์คฤหัสถ์ของสำนักเหงสัวได้สามปีแล้ว แต่วันนี้เป็นวันที่หิมะตกหนัก ซ้ำยังตกมาหลายวันแล้วด้วย หน้าอารามแม่ชีของสำนักเหงสัว โปเฮียงกุลคุกเข่ามาแล้วสามวันสามคืน เพื่อให้เจ้าอาวาสแม่ชีโคซือไทนั้นปลงผมให้ตนออกบวช สำนักเหงซัวนั้นลือชื่อในเรื่องของเพลงกระบี่ และก็ไม่ยุ่งในเรื่องของทางโลก แต่ชาวยุทธก็ยังให้ความเคารพนับถือในเพลงกระบี่ของสำนักเหงซัวนี้ เพราะแม่ชีไร้เปรียบปราณหรือแม่ชีเจาะซือไทที่ออกท่องยุทธภพได้นำเพลงกระบี่ของเหงซัวนั้นไปแสดงแสนยานุภาพจนคนเลื่อมใส ถึงกระนั้นชาวยุทธก็ยังรู้กันอีกว่าเหงซัวนั้นยังมีแม่ชีโคซือไทที่เมตตาการุณอยู่อีกรูปหนึ่ง แต่ในความจริงใจในการปลงผมของโป่เฮียงกุลนั้นยังไม่อาจชำระจิตใจให้ออกบวชได้ นี่เป็นความเห็นของโคซือไทโคซือไทจึงให้เวลาโป่เฮียงกุลอีกสามปี ถ้าโป่เฮียงกุลคิดว่าปลงได้แล้วก็ให้มาบวชใหม่ เนื่องจากโคซือไทนั้นมองออกว่าในจิตใจของโป่เฮียงกุลนั้นยังมีบ่วงรักอยู่ อาศัยช่วงเวลานี้ให้นางทบทวนจิตใจดู โคซือไทยังมอบจดหมายฉบับหนึ่งให้กับโป่เฮียงกุลนำไปให้คู่ต่อสู้คนหนึ่งที่มีนัดประลองกับซิมเสียงเสียงซือแห่งวัดเส้าหลินในเทศกาลร้อยบุปผาในปีหน้า ถ้ามันผู้นั้นเป็นฝ่ายชนะ แต่ถ้ามันแพ้ก็แล้วกันไป โปเฮียงกุลเดินทางมาถึงเมืองเล็กๆเมืองหนึ่ง เห็นความผิดปกติตรงที่ว่าร้านรวงทั้งสองข้างถนนนั้นล้วนปิดเงียบ มีแต่นางเท่านั้นยืนอยู่บนถนนสายนี้ ในความเงียบแว่วเสียงเด็กร้องดังมาจากปลายถนน โปเฮียงกุลมองไปตามเสียง เห็นเด็กวัยห้าหกขวบถูกแขวนไว้บนเสาสูง คิดจะกระโดดไปช่วยกลับถูกชายชุดแพรไว้หนวดผู้หนึ่งมาขัดขวางไว้ โปเฮียงกุลจึงฟาดฝ่ามือเข้าต่อสู้ แต่ชายชุดแพรนั้นก็รับป้องกันไว้ได้ เอ่ยว่านี่ไม่ใช่เรื่องของท่าน โปเฮียงกุลเอ่ยว่าเห็นเด็กถูกรังแกนั้นตนย่อมต้องช่วยเหลือ แล้วฟาดฝ่ามือจู่โจมชายชุดแพรนั้นอีก แต่ชายชุดแพรนั้นใช้กระบวนท่าเท้า เจ็ดดาวเหนือต้อนโปเฮียงกุลเข้ามาในโรงเตี๊ยมได้ถูกโปเฮียงกุลโจมตีใส่อีกสามฝ่ามือแล้วชายชุดแพรก็เข้ารัดตัวโปเฮียงกุลไว้แล้วก็เอ่ยว่าพวกมันมาแล้วโปเฮียงกุลกับชายชุดแพรจึงหยุดต่อสู้กันใช้นิ้วเจาะกระดาษที่ประตูภาพภายนอกเห็นคนกว่ายี่สิบคนใส่ชุดห้าสีสันหลังขบวนมีคนแบกเสลี่ยงสองหลังมีคนแต่งชุดสีเงินใบหน้าซูบซีดสองคนมาด้วยขบวนมาหยุดลงที่เสาผูกเด็กน้อยแล้วมีคนกระโดดขึ้นไปตัดเชือกเอาเด็กน้อยใส่กระสอบแล้วมีคนแบกลังไม้ออกมานำกระสอบใส่ลังไม้อีกทีโปเฮียงกุลเอ่ยถามว่าพวกมันเป็นใครชายชุดแพรตอบว่าพรรคบัวขาวสองคนบนเสลี่ยงนั้นเป็นสองในสามแห่งผู้วิเศษฟ้าดินมนุษย์ซึ่งก็คือสองผู้วิเศษฟ้าดินโปเฮียงกุลก็ถามอีกว่าแล้วพวกมันจะเอาเด็กไปทำอะไรกลับไม่มีคำตอบโปเฮียงกุลหันมาชายชุดแพรนั้นก็หายไปแล้วมองไปด้านนอกขบวนห้าสีจากไปแล้วโปเฮียงกุลออกจากประตูแล้วก็รีบติดตามไปโปเฮียงกุลติดตามขบวนอยู่ไกลๆจนถึงเนินเขาลูกหนึ่งก็พลบค่ำแล้วในหัวก็สงสัยเรื่องที่พรรคบัวขาวนั้นจับเด็กมาทำอะไรชายชุดแพรเป็นใครดูแล้วไม่น่าจะเป็นคนร้ายส่วนเรื่องของพรรคบัวขาวนั้นนางก็เคยได้ยินได้รู้มาบ้างว่าเดิมพรรคบัวขาวนั้นเรียกว่าพรรคเม้งกามาก่อนบางคนก็เรียกว่านิกายพระสังกระจายตอนแรกพรรคเม้งกานี้เรียกว่าม่อนิกาเพราะผู้ก่อตั้งเป็นชาวเปอร์เซียที่ชื่อว่าม่อนีซิงเป็นลัทธิบูชาไฟถือศีลร่วมกับหลักคำสอนของนิกายโรมันแคทอลิกด้วยภายหลังเริ่มเผยแพร่เข้ามาในตงง้วนปลายสมัยราชวงศ์ถังพอถึงราชวงศ์ซองสมัยฮุยจงฮ่องเต้ก็เคยก่อการกบฏขึ้นครั้งหนึ่งสมัยฮุยจงฮ่องเต้นะครับใครที่เคยอ่านสี่มือปราบพญายมหรือดาบเสียดฟ้านั้นก็จะรู้ว่าอยู่ในสมัยเดียวกันนะครับพรรคบัวขาวนี้ก็ถือได้ว่าเป็นนิกายที่ยึดพระพุทธศาสนาเป็นแก่นยามราษฎรเดือดร้อนก็พากันมารวมพลลุกฮือขึ้นก่อการพอปลายราชวงศ์หยวนที่มองโกลนั้นครอบครองตงง้วนพรรคเม้งกาก็เข้าก่อการจนได้จูหยวนจางหรือจูง้วนเจียงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์สถาปนาราชวงศ์หมิงหรือราชวงศ์เหมิงขึ้นมาตามคำล่ำลือว่าจูหยวนจางนั้นเคยเป็นผู้นำของพรรคเม้งกานี่มาก่อนแต่สำหรับโปเฮียงกุลแล้วจากการที่ตนได้ท่องยุทธภพนี่เป็นครั้งแรกที่ได้พบเห็นคนของพรรคบัวขาวเป็นครั้งแรกยามดึกโปเฮียงกุลเห็นสาวกพรรคบัวขาวแต่งตัวตามสีห้าสีสันต่างก็จุดโคมไฟประจำสีขึ้นแดงขาวเหลืองเขียวน้ำเงินตั้งแถวเป็นระเบียบผู้วิเศษฟ้าดินสองคนนั่งอยู่บนพื้นข้างๆฐานดอกบัวที่กำลังบานออกและภายในดอกบัวมีชายชราผมขาวหนวดขาวขาว นั่งวางพิณไว้อยู่บนตักท่ามกลางเสียงสรรเสริญของพรรคบัวขาว เอ่ยถามว่าผู้วิเศษมนุษย์ล่ะ ผู้วิเศษฟ้าก็ตอบว่าผู้วิเศษมนุษย์นั้นหายสาบสูญไปสามปีแล้ว ชายชราผมขาวนี้ก็เป็นประมุขของพรรคบัวขาวฉายายอดเซียนอมตะก็เอ่ยว่าข้าเก็บตัวมายี่สิบปีไม่คิดว่าจะมีคนที่ไม่เห็นค่าอยู่ในสายตาไม่ยอมมาพบสองผู้วิเศษฟ้าดินเทวทูตห้าโคมและเหล่าสาวกพากันเงียบกริบยอดเซียนอมตะเอ่ยว่าวันนี้มีสองเรื่องที่จะประกาศก็คือ หนึ่ง ยี่สิบปีก่อนข้าทำการตกลงกับซิมเสียงเสียงซือว่าจะนัดประลองกันในเทศกาลร้อยบุปผาในปีนี้เคยได้ถกหลักธรรมกันแต่ซิมเสียงเสียงซือกลับเห็นว่าพรรคบัวขาวของเรานั้นเป็นอธรรมทั้งทั้งที่เราก็เป็นชาวพุทธเช่นเดียวกันเมื่อตกลงกันไม่ได้จึงตั้งกฎเดิมพันไว้ว่าถ้าผู้ใดแพ้สาวกของผู้นั้นจะต้องเปลี่ยนสังกัดเข้ากับฝ่ายชนะโดยการที่ไม่มีการบังคับและสาวกคนใดไม่สะดวกก็สามารถจะถอนตัวออกไปได้เหล่าสาวกพากันตะโกนร้องว่าพรรคบัวขาวต้องชนะเส้าหลินพ่ายแพ้ยอดเซียนอมตะฟังดูก็รู้แล้วว่าสาวกของตนนั้นมีความจงรักภักดีจึงเอ่ยขึ้นว่าเอาเป็นว่าถ้าข้าพ่ายแพ้ข้าจะจุดพลุสัญญาณขึ้นเพื่อให้เหล่าสาวกนั้นลงเขาไปก่อนได้เลยจะได้ไม่ต้องไปสังกัดอยู่วัดเส้าหลินแล้วหันมาทางผู้วิเศษดินเอ่ยว่าส่วนข้อสองพรรคเรานั้นเข้มงวดแต่ตอนที่ข้ากักตัวอยู่นั้นได้ยินข่าวว่ามีคนไปก่อกรรมทำเข็นกับประชาชนจริงหรือไม่ผู้วิเศษดินกล่าวว่าก็เป็นไปได้อาจจะมีคนใส่ร้ายหรือมาก่อกวนยอดเซียนอมตะจึงเอ่ยว่าที่ได้ยินมานั้นก็คือว่ามีคนจับตัวเด็กๆของชาวบ้านเอามาฝึกพลังมารกระดูกขาวสองผู้วิเศษฟ้าดินฟังแล้วสีหน้าเรียบเฉยคล้ายกับว่าเรื่องนี้ไม่มีส่วนใดที่เกี่ยวกับพวกตนยอดเซียนอมตะปรบมือสองครั้งมีคนแบกลังไม้สองใบออกมาเอ่ยว่านำตัวมันออกมาผู้ที่ถูกนำออกมากลับเป็นสาวกที่ทำหน้าที่แบกลังไม้ให้กับสองผู้วิเศษฟ้าดินพากันคุกเข่าร้องว่าพวกเราไม่ผิดยอดเซียนอมตะตวาดว่าบังอาจข้าต้องให้เจ้าลองเปลวเย็นควานวิญญาณสักหน่อยแล้วแล้วดีดนิ้วออกสี่ครั้งได้ยินเสียงกระแสลมแหวกอากาศปะทะเข้าใส่สาวกทั้งสี่ก็ร้องออกมานอนตัวงอสิ้นใจไปสองผู้วิเศษฟ้าดินรู้ดีว่ายอดเซียนอมตะนั้นรู้ว่าเป็นฝีมือของตนทั้งสองแต่แกล้งไม่เอาเรื่องจึงสังหารสาวกเพื่อปกปิดให้และคิดว่ายอดเซียนอมตะนั้นคงจะไม่สืบสาวราวเรื่องอีกยอดเซียนอมตะ ดีดนิ้วทำลายลังไม้ทั้งสองแตกออกโดยที่ไม่ทำลายของที่อยู่ภายในกระสอบมีการเคลื่อนไหวเมื่อเปิดออกดูกลับเป็นลูกหมูสองตัวสองผู้วิเศษฟ้าดินและยอดเซียนอมตะต้องตกตะลึงแม้แต่โปเฮียงกุลเองก็ต้องประหลาดใจคาดการได้ว่าคงเป็นฝีมือของชายชุดแพรยอดเซียนอมตะเอ่ยว่าฝีมือสับเปลี่ยนอันยอดเยี่ยมช่วยเตือนสาวกของเราว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือคนยังมีคนพวกท่านสองคนเฝ้าดูอยู่นานแล้วออกมาเถอะโปเฮียงกุลอยู่บนต้นไม้ลำพังทำไมยอดเซียนอมตะถึงบอกว่ามีคนซ่อนอยู่สองคนพลันคนชุดแพรก็ทิ้งตัวจากยอดไม้ลงมาอยู่บนกิ่งไม้กิ่งเดียวกับโปเฮียงกุลเอ่ยว่าเขาหมายถึงเราสองคนโปเฮียงกุลนั้นลอบค้อนด้วยสายตายอดเซียนอมตะกล่าวต่อว่าบังเอิญข้ามีธุระที่ต้องจัดการไม่สามารถเชิญพวกท่านออกมาสนทนาได้ขอส่งด้วยบทเพลงแล้วชายชุดแพรก็หันมาทางโปเฮียงกุลเอ่ยว่าแม่นางรีบหนีเสียงพินเจ็ดพิฆาตพวกเราต้านไม่ได้หรอกแล้วก็โผตัวจากไปเสียงพินครั้งแรกแหวกอากาศมาด้วยพลังการฝึกปรือของโปเฮียงกุลถูกเสียงพินก่อกวนจิตใจทำให้นางรีบกระโดดลงจากต้นไม้พอลงมาก็มองไม่เห็นชายชุดแพรแล้วเสียงพินครั้งที่สองดังมาโปเฮียงกุลจึงรีบกระโดดออกไปอย่างรวดเร็วยอดเซียนอมตะเองก็คล้ายว่าจะไม่สนใจคนทั้งสองจึงไม่ได้ดิดพินออกเป็นครั้งที่สามคล้ายกับว่าการประลองกับสินเสียงเสียงสือนั้นสำคัญกว่ายินยอมปลดปล่อยคนทั้งสองไปโดยง่ายอีกสามวันให้หลังโปเฮียงกุลขี่ม้ามาถึงเชิงเขาทรงสัวที่ตั้งของวัดเส้าหลินจำต้องปฏิบัติตัวตามกฎลงจากม้าเดินเท้าขึ้นสู่วัดเส้าหลินระหว่างทางมีหลวงจีนปฏิคมสองรูปเข้ามาขวางโปเฮียงกุลไว้โปเฮียงกุลจึงแจ้งว่าตนเป็นศิษย์ของเหงซัวได้รับคำสั่งจากอาจารย์โคซือไทให้มามอบจดหมายแล้วนำจดหมายออกมาแสดงหลวงจีนรูปหนึ่งรับจดหมายไปเอ่ยว่าขอไปเรียนเจ้าอาวาสก่อนเพราะว่าช่วงนี้เส้าหลินไม่รับแขกระหว่างรอคอยชายชุดแพรก็เดินเข้ามาโปเฮียงกุลจึงทักว่าท่านตามข้ามาหรือเปล่าช่วงนี้วัดเส้าหลินไม่รับแขกนะชายชุดแพรจึงเอ่ยว่าจริงอะแล้วหันไปทางหลวงจีนปฏิคมเอ่ยว่ารบกวนเรียนเจ้าอาวาสว่าคนจากนครหลวงนั้นมาถึงแล้วหลวงจีนปฏิคมเอ่ยว่าเป็นเจ้าสวัสดิ์สุขสันต์ให้เกียรติมาเชิญเข้าไปนั่งพักก่อนชายชุดแพรเอ่ยว่าไม่เป็นไรรอตรงนี้ก็ได้หลวงจีนจึงขอตัวไปเรียนต่อเจ้าอาวาสโปเฮียงกุลถามว่าเจ้าสวัสดิ์สุขสันต์ฉือเท้งหงฉือเท้งหงรู้สึกเกินความคาดหมายไม่คิดว่าสตรีผู้นี้จะรู้จักตนโปเฮียงกุลจึงเอ่ยต่อว่าเจ้าสวัสดิ์สุขสันต์ฉือเท้งหงปราดเปรื่องทั้งบุญบูเป็นศิษย์คนโปรดของเจ้าสำนักคุณลุ้นเจงใต้สิงแส ในยุทธภพมีใครไม่รู้จักฉือเถงหงยกมือคารวะเอ่ยว่าขอทราบนามสูงส่งโปเฮียงกุลก็แนะนำตัวว่านางนั้นคือโปเฮียงกุลแห่งสำนักเหงสัวหลวงจีนขบวนหนึ่งเดินลงมาด้านหลังเป็นเจ้าอาวาสวัดเส้าหลินบ่ออ้วใต้ซือเดินเข้ามาทักทายโปเฮียงกุลก่อนถามไถ่ถึงโค้ซือไทแล้วก็เชิญโปเฮียงกุลนั้นไปพักที่ตึกรับรองก่อนจึงหันมาทักทายฉือเทงหงแล้วเชิญไปยังอารามพระประธานในโบสถ์พระประธานมีฉือเท้งหงบ่ออัวใต้ซือและบ่ออุ้ยใต้ซือสามคนเท่านั้นเจ้าอาวาสกล่าวขอบคุณไปถึงฮ่องเต้ที่สนับสนุนค้ำจุนศาสนาฉือเท้งหงก็เอ่ยว่าฮ่องเต้นั้นเห็นว่าวัดเส้าหลินนั้นมีทั้งวิทยายุทธและยังเผยแพร่ศาสนาเป็นเสาหลักของยุทธภพประสงค์จะแต่งตั้งเจ้าอาวาสให้เป็นราชครูแต่เจ้าอาวาสก็ปฏิเสธว่าตนนั้นละจากทางโลกแล้วไม่ปรารถนาตำแหน่งลาภยศใดๆโดยเฉพาะอนาคตของเส้าหลินตอนนี้น่าเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่งฉือเท้งหงก็เอ่ยว่าหรือเป็นการประลองระหว่างซิมเสียงเสียงสือกับยอดเซียนอมตะของพรรคบัวขาวไม่น่าจะเป็นห่วงเพราะว่าซิมเสียงเสียงสือนั้นกักตัวมา ยี่สิบ ปีไม่ว่าจะเป็นด้านวรยุทธ์หรือความเมตตาก็สูงล้ำบอกอ้วใต้ซือเจ้าอาวาสก็สรรเสริญว่าก็ควรจะเป็นเช่นนั้นฉือเท้งหงคิดเอ่ยเรื่องพระประสงค์ของฮ่องเต้อีกแต่เจ้าอาวาสเปลี่ยนเรื่องไปสอบถามสารทุกข์สุขดิบของเจงใต้สินแสอาจารย์ของฉือเท้งหงแทนฉือเท้งหงก็ได้แต่ตอบว่าสบายดีสุดท้ายฉือเท้งหงขอพบแขกที่อาศัยอยู่ในเรือนฟังเสียงคลื่นในวัดเส้าหลินเจ้าอาวาสหันไปทางบ่ออุ้ยใต้ซือเอ่ยว่าเป็นความประสงค์ของฟ้าฉือเท้งหงเอ่ยว่านี่ก็เป็นพระประสงค์ของฮ่องเต้ไม่รู้ว่าแขกคนสำคัญที่พักอยู่ในเรือนฟังเสียงคลื่นนั้นเป็นใครฉือเท้งหงถึงจะต้องขอพบให้ได้ครับเหล่าซือขอเล่ายอดยุทธจักรมังกรฟ้าในตอนนี้ก็ต้องหยุดไว้ก่อนแล้วกันครับเป็นอันว่าหลังจากสามปีที่ผ่านมานั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงในยุทธภพและเรื่องราวของยอดยุทธจักรมังกรฟ้านั้นก็เกี่ยวพันถึงชะตาของบ้านเมืองแขกคนสำคัญที่อยู่ในวัดเส้าหลินเป็นใครเรามาติดตามยอดยุทธจักรมังกรฟ้าได้ใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับสวัสดีครับ
อย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตี๊ยมด้วยละกัน และก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆ ก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับ ฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกัน ขอบคุณครับ